เคยสงสัยกันไหมครับว่าคนรุ่นก่อนๆเขาเรียนภาษาอังกฤษกันยังไง วันนี้เราจะมาทำอะไรที่พิเศษหน่อยครับ เราจะพากันไปเปิดแคปซูลกาลเวลา ย้อนกลับไปสำรวจตำราเรียนภาษาอังกฤษสุดคลาสสิกจากยุค 70 ที่ถูกพิมพ์ซ้ำในยุค 90 เพื่อมาดูกันว่าวิธีการสอนในวันนั้นเนี่ยมันบอกอะไรกับพวกเราในวันนี้ได้บ้าง
และนี่คือเล่มที่เราจะมาดูกันครับ English for You เป็นหลักสูตรของ BBC English by Radio and Television เลยนะ ต้นฉบับเนี่ยตั้งแต่ปี 1968 แต่ฉบับภาษาไทยที่เรามีคือปี 1994 ครับ ที่น่าสนใจคือเราจะมาดูบทที่ 40 ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของระดับเริ่มต้น หรือที่เขาเรียกว่า Base Camp ก็คือเป็นเหมือนบทสรุปการเดินทางก้าวแรกของการเรียนภาษาอังกฤษในยุคนั้นเลย เอาละมาเริ่มแกะกล่องไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับ นี่คือแผนการทัวร์ของเราในวันนี้ เราจะไปทีละสเต็ปเลยนะ ตามโครงสร้างที่นักเรียนสมัยนั้นเขาเรียนกันจริง ๆ เลย เริ่มจากปรัชญาการเรียน ไปดูเรื่องการพูด การฟัง ไวยากรณ์ การเขียน จนถึงการทำข้อสอบสุดท้าย ไปกันเลยครับ
ส่วนแรกครับ ปรัชญาของผู้เรียน คือเริ่มต้นด้วยคำว่าทำไมก่อนที่จะไปอย่างไร คือก่อนจะไปถึงกฎ grammar ยากๆเนี่ยหนังสือเล่มนี้เขาเริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือการปรับ mindset การสร้างทัศนคติที่ถูกต้องในการเรียนรู้ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็น่าคิดนะว่าบางทีแอปเรียนภาษาสมัยนี้อาจจะมองข้ามจุดนี้ไป
แล้วนี่คือสิ่งที่หนังสือบอกครับว่า ผู้เรียนภาษาที่ดีควรเป็นยังไง ต้องรู้ว่ามันต้องใช้ความพยายามนะ ต้องฝึกฝน ต้องอยากรู้อยากเห็น แล้วก็ต้องเชื่อว่าเราเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ที่สำคัญเลยคือ พยายามสื่อสารไปเลย ไม่ต้องกลัวผิดทำตัวเหมือนนักสืบ คอยหาเบาะแส แต่ที่มันพีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับคำแนะนำพวกนี้เนี่ยมันมาจากงานวิจัยของแคนาดาตั้งแต่ปี 1978 โน่นเลยนะ แต่พอมาอ่านดูตอนนี้ เฮ้ย มันยังใช่ทุกข้อเลย มันแสดงให้เห็นเลยว่าแก่นของการเรียนรู้เนี่ย ไม่ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปแค่ไหน มันก็ยังเหมือนเดิม โอเค พอเราได้ปรัชญาแล้ว ส่วนที่ 2 ก็จะมาถึงเรื่องการพูด การฟังและบทเพลง เราจะได้ไปเจอกับตัวละครคลาสสิกอย่างเจฟกับอลิซาเบธ คือจากเรื่อง mindset เนี่ย เรามาดูกันว่าหนังสือเขาจะพาไปสู่การลงมือทำจริงยังไง ผ่านบทสนทนาที่เอาไปใช้ได้จริง บทเรียนเริ่มขึ้นแบบนี้เลยครับ มีเสียงเพลงจากวิทยุ เป็นเพลงคันทรี ตาของเขาสีน้ำตาลและตาของเธอก็เหมือนกัน และพวกเขาแต่งงานในวันที่ 4 มิถุนายน เราเข้ามาอยู่ในรถกับเจฟและอลิซาเบธเลยกำลังจะไปสนามบินกัน และเจฟก็กำลังฮัมเพลงตามวิทยุ คือมันเจ๋งตรงที่มันทำให้ผู้เรียนได้ซึมซับทั้งวัฒนธรรม ทั้งบทสนทนาแบบชิลๆไปพร้อมกันเลย เป็นวิธีเปิดบทเรียนที่ฉลาดมาก แล้วจากเพลงเมื่อกี้ บทสนทนาก็ตัดเข้าเรื่องจริงจังขึ้นมาทันทีเลย อลิซาเบธถามว่า เที่ยวบินของคุณเวลา 18.30 ใช่ไหม เจฟตอบใช่ อลิซาเบธก็บอกต่อว่า งั้นคุณก็ต้องถึงที่นั่น 1.30 เห็นไหมครับ แป๊บเดียว บทเรียนก็เปลี่ยนมาสอนเรื่องที่มันใช้ได้จริงแล้ว สอนสำนวนจำเป็นจำเป็นสำหรับการเดินทาง การบอกเวลา เรื่องที่ต้องเจอในชีวิตประจำวันจริง แล้วมันไม่ได้มีแค่บทสนทนานะครับ บทเรียนนี้ยังเจาะลึกไปที่เรื่องวัฒนธรรมด้วย อย่างเพลงที่เปิดในรถเนี่ย เป็นเพลงของ Hank Williams เลยนะ ซึ่งเป็นไอคอนเพลงคันทรีของอเมริกาเลย คือหนังสือเขาใช้เพลงคลาสสิกอย่าง I'm Sorry for You My Friend มาสอนทั้งคำศัพท์ ทั้งน้ำเสียง ทั้งวิธีเล่าเรื่องผ่านเพลง นี่มันคือการเรียนภาษาผ่านสื่อบันเทิงชัดๆ เลยนะ ซึ่งถือว่าทันสมัยมากๆสำหรับหนังสือในยุคนั้น เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ส่วนที่ 3 หรือจะเรียกว่าเป็นห้องเครื่องของหลักสูตรนี้เลยก็ว่าได้ เจาะลึกกลไกไวยากรณ์ นี่คือการทบทวนกฎหลักๆ ทั้งหมดที่เรียนมา สรุปเนื้อหา grammar ที่สำคัญสำคัญทุกอย่างที่ผู้เรียนได้เจอมาตลอดทั้งคอร์สเลย แล้วดูวิธีที่เขาสรุปสิครับ เป็นตารางมาเลย แบ่งเป็นหมวดหมู่ไวยากรณ์หลักๆ ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำนาม คำคุณศัพท์ คำกริยา แล้วก็ 4 tense หลักที่ต้องรู้ คือเราจะเห็นเลยว่าตำราเล่มนี้มันเป็นระบบระเบียบมาก เขาพยายามย่อยเรื่องยากๆของภาษาอังกฤษ ออกมาเป็นตารางให้เราเข้าใจง่าย ๆ ซึ่งอาจจะต่างจากวิธีเรียนสมัยนี้นะ ที่อาจจะเน้นให้เราซึมซับจากการใช้งานจริงไปเลย แต่การมีภาพรวมชัดๆ แบบนี้เนี่ย มันก็เป็นเหมือนการสร้างรากฐานที่แข็งแรงมากๆเลยแหละครับ พอเข้าใจกฎใหญ่ ๆ ไปแล้ว ส่วนที่ 4 เราก็จะมาซูมเข้าไปดูรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องการเขียนกับการ์ตูนพีนัทหรือก็คือการฝึก skill การเขียนด้วยเครื่องหมายวรรคตอน และการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ ซึ่งเป็นของที่ทำให้งานเขียนของเราดูโปรขึ้นเยอะเลย
ในหนังสือเขาก็จะสรุปกฎพื้นฐานของเครื่องหมายวรรคตอนมาให้เลยครับ อย่างเช่น เครื่องหมายจุลภาคหรือคอมมา apostrophe ที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของหรือใช้ในคำย่อ เครื่องหมายคำพูดหรือ quotation marks ไปจนถึงการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่กับวัน เดือน สัญชาติ ชื่อเฉพาะต่างๆ คือเขาสรุปกฎพื้นฐานที่สำคัญมากๆมาให้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสุดๆ ถ้าอยากจะเขียนให้ถูกต้องแล้วก็อ่าน
แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่ากฎพวกนี้มันใช้ยังไงในชีวิตจริง หนังสือเขาเอาการ์ตูนพีนัทมาใช้เป็นตัวอย่างครับ อย่างในช่องนี้ที่ชาโลเดอร์ตะโกนว่า เพราะฉันฝึกเล่นเปียโนไม่ได้ ถ้าเธอพิงมันอยู่ตลอดเวลา คือมันเป็นการผสมผสานที่แบบลงตัวมากระหว่างการสอนที่เป็นทางการกับคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกแล้วก็จำง่าย เหมือนการดึงเอา pop culture ที่คนรู้จักกันทั่วโลก มาทำให้การเรียนภาษามันไม่น่าเบื่อ
แล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย ส่วนที่ 5 ผ่านบททดสอบสุดท้าย นี่คือความท้าทายสุดท้ายที่จะประเมินความก้าวหน้าของผู้เรียนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียนมาในบทนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้จะถูกเอามาทดสอบกันใน test 40 นี่แหละ
แล้วในแบบทดสอบเนี่ยเขามีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาถามว่า ตอนนี้คุณกำลังสวมใส่อะไรอยู่
คือประเด็นสำคัญของคำถามนี้มันคือ เขาไม่ได้ถามแค่กฎแกรมมาลอยๆไงครับ แต่เขาบังคับให้ผู้เรียนต้องใช้ภาษาอังกฤษ เพื่ออธิบายสิ่งที่อยู่รอบตัวจริงๆ ทำให้ภาษามันกลายเป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องส่วนตัวที่เอาไปใช้ได้จริงทันทีเลย
ถ้าดูโครงสร้างของแบบทดสอบทั้งหมดเนี่ย มันจะเริ่มตั้งแต่ 1. ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษ 2. ตอบคำถามเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน 3. แก้ไขเครื่องหมายวรรคตอนกับตัวพิมพ์ใหญ่ และสุดท้ายคือ 4. ให้แปลสำนวนภาษาอังกฤษที่ใช้กันบ่อยๆ คือมันถูกออกแบบมาเพื่อเช็คทักษะการสื่อสารแบบครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่เรื่องเอกสารไปจนถึงการเข้าใจสำนวนที่คนเขาใช้กันจริง ๆ ในสังคม เป็น skill ที่จำเป็นมากๆ
แล้วมันก็มาถึงคำพูดที่สรุปเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาเขียนไว้ว่า คุณควรจะสามารถใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์ที่คุณพบบ่อยๆ ได้ เมื่อคุณไปเที่ยวประเทศที่พูดภาษาอังกฤษ หรือเมื่อพบชาวต่างชาติที่พูดภาษาอังกฤษในประเทศของคุณเอง คือนี่แหละครับ เป้าหมายสูงสุดของหนังสือเล่มนี้ มันไม่ใช่แค่การสอนภาษาเฉยๆ แต่มันคือการสร้างความมั่นใจให้เราสื่อสารได้จริง ๆ ในโลกความจริง ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ไม่เคยล้าสมัยเลย ไม่ว่าจะยุคไหนๆ
พอเราได้ทวนหนังสือเล่มนี้กันมาจนจบ มันก็มีคำถามสุดท้ายทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ผู้เรียนภาษาที่ดีในปี 1978 เนี่ยยังเหมือนกับในปัจจุบันหรือเปล่า ในยุคที่เรามีทั้งติวเตอร์ AI มีแอปเรียนภาษาอยู่บนมือถือ แต่ไอ้คุณสมบัติหลักๆ ของคนที่เรียนภาษาสำเร็จ อย่างความอยากรู้อยากเห็น การหมั่นฝึกฝน แล้วก็ความกล้าที่จะพูดผิด มันเคยเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมครับ หรือว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นสิ่งเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย